ญี่ปุ่นมีการจับมือกันใช้เทคโนโลยีใหม่ในการใช้สถานี
น้องได้กินแล้วนะ อันนี้นะ
องค์การพัฒนาพลังงานใหม่และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมประเทศญี่ปุ่นหรือว่าเนียโดร่วมกับกระทรวง
โอ้โหโอ้โหดีใจมาก
มื้อแรกอะไร
พลังงาน ลงนามบันทึกความเข้าใจในโครงการส่งเสริมและสาธิตการใช้เครื่องปรับอากาศ
ฟักทองนะฟักทองปั่น
ฟักทองนึ่งปั่นกับข้าว
ระบบมาตรฐานไฟฟ้าของกรมศุลกากรเหลือเพียงร้อยละ สี่ถึง ห้าหมื่นล้านบาท สำหรับรายได้ในปีนี้ค่ะ กรมศุลกากรก็คาดว่าจะจัดเก็บรายได้ตามเป้าหมายค่ะ
ดีไหมคะ ดีไหม
เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาทแต่ว่าถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะ
อืมมามอีก
ก็มีการปรับตัวลดลงจากที่จัดเก็บรายได้ไป แปดหมื่น ล้านบาทค่ะ
อะไรวะแม่
ไงอะลูก
ทำหน้า
อ่าน้ำหน่อยน้ำหน่อย ไม่อร่อยเหรอ <laughs> อ่าหน่อยหน่อยหน่อย ลองซิอร่อยไหม ไม่ไหวแล้วเหรอคะ ไหนลองลูก ลองหน่อย <laughs> มัม เก่งจังเลย ไหนลูก อืม ใช้ได้ใช่ไหม ใช้ได้ หวานหวาน อืม อืม เลอะไปหมดเลย อืม <laughs> เอาไหม อ่ะ อ่ะ อีกคำหนึ่งพอแล้วลูก อ่ะ เลย ไม่ไหวแล้ว